สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ EP 2 นี้นะคะไมค์ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะสวยเหมือนกับว่าเราหลุดไปในดินแดนสวรรค์เลย ถ้าใครนะคะได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอแม่แตงต้องไม่พลาดจุดเช็คอินแห่งนี้กันเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะไมค์ก็จะพาเพื่อนๆไปยังร้านกาแฟสุดฮอตของอำเภอแม่แตงอีกหนึ่งที่ค่ะซึ่งจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมภายในคลิปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ NadchadaTravel ค่ะตอนนี้นะคะไมค์ก็อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะไมค์กำลังจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นจุดเช็คอินไฮไลท์แห่งหนึ่งของอำเภอแม่แตงเลยล่ะค่ะนั่นก็คือแดนเทวดานั่นเองค่ะซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะเพื่อนๆถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามอลังการมากๆเลยนะคะเมื่อเราเข้ามาในดินแดนแห่งนี้นะคะจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราหลุดเข้ามายังดินแดนแห่งเทพนิยายเลยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านหน้าบริเวณทางเข้าไปยังแดนเทวดานะคะ เข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นสวนสไตล์ tropical ที่สวยงามร่มรื่นมากค่ะ
ตรง
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรนะคะ ค่าเข้าชมก็คนละ 80 บาทค่ะ
ใส่เขียวเชิญครับผม ครับท่านละ1ใบนะครับผม
เดินวนขวาเข้ามาเราก็จะมองเห็นม่านน้ำตกอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ทางเข้าอุโมงค์ต้นไม้นะคะอยู่ขวามือค่ะ นี้นะคะเราก็กำลังเดินผ่านอุโมงค์ต้นไม้นะคะซึ่งก็เป็นแมกไม้ที่ร่มรื่นมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเข้ามานะคะเราก็จะสัมผัสได้ถึงความเย็นฉ่ำนะคะตลอดเส้นทางสองข้างทางที่ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็มีละอองไอน้ำเย็นๆแบบนี้ค่ะ พ่นออกมาตลอดทางเลยนะคะร่มรื่นสุดๆเลยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าบันไดสวรรค์ค่ะ เขาให้ขึ้นได้ครั้งละ2คนนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมานะคะก็จะเห็นวิวมุมสูงของ แดนเทวดาค่ะ แล้วเราก็จะเห็น ผาน้ำตก เจ็ดสีนะคะ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ ของแดนเทวดานะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าผาน้ำตกเจ็ดสีนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปชมถ้ำน้ำตกข้างในกันนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าถ้ำน้ำตกเจ็ดสีค่ะ ไปค่ะ ทางขึ้นถ้ำนะคะ
ด้านหน้าปากทางเข้าถ้ำนะคะ ก็จะมีม่านน้ำตก แล้วก็ลำธารสีเขียวมรกตซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
ตรงนี้ค่ะทางเข้าที่แท้ทรูค่ะ ทางเข้าถ้ำน้ำตกนะคะ
หลงมาหนึ่งรอบหาทางเข้าถ้ำไม่เจอค่ะ
โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ ความรู้สึกนะคะ เมื่อเข้ามาในถ้ำน้ำตกเจ็ดสีนะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนเราหลุดมายังอีกมิติหนึ่งเลย
ซึ่งภายในถ้ำนะคะ เขาก็จะประดับประดาไปด้วยดอกซากุระสีชมพูเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ
ที่นี่นะคะคือภายในถ้ำของผาน้ำตกเจ็ดสีค่ะ ซึ่งเขาเปรียบเสมือนว่าเป็นสวรรค์ของดินแดนเทวดานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this Deep, deep blue. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
พอออกจากถ้ำน้ำตกมานะคะ เราก็จะมากันที่บ้านไก่ซิลกี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือบ้านไก่ซิลกี้ค่ะ น่ารักมากๆ อุ้ย ไก่ขนฟูเพิ่งเคยเห็น โอ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักจัง โซนนี้นะคะจะเป็นโซนร้านขายของที่ระลึกนะคะ ก็จะมีร้านค้า ต่างๆค่ะ เยอะพอสมควร ร้านนวดก็มี เป็นโซวีเนียร์นะคะ ของที่ระลึกต่างๆค่ะ ของฝากแดนเทวดา มีรองเท้า น่ารักมากๆเลย
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแปลงดอกไม้เมืองเหนือนะคะ ก็จะเป็น ดอกไม้หลากสีสันนะคะ แต่ไม้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าดอกอะไร แต่ว่าจะเห็นในเมืองเหนือเยอะมากค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูป อีกหนึ่งมุมนะคะ โอ้มองไปเห็นแปลงสวนดอกไม้นะคะ งดงามมากๆเลย
บริเวณนี้ก็จะเป็นทางที่เรากำลังจะเดินไปยังคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทของที่นี่นะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะที่เข้ามารับประทานกันนะคะ ที่เราเข้ามารับประทานกัน ซึ่ง ก็อยู่ภายใน แดนเทวดานะคะ ถ้าใครนะคะได้มาเที่ยวที่แดนเทวดานะคะไมค์ก็แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าเดินแบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่ามีสถานที่สวยๆมากมายให้เราได้เดินเที่ยวชมนะคะ และก็อาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะเดินเที่ยวครบทุกมุมทุกโซนนะคะ แต่รับรองเลยค่ะว่าถ้ามีโอกาสได้มานะคะ ทุกคนจะได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน เพราะสถานที่นี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะไมค์ก็อยู่ที่อีกหนึ่งจุดเช็คอินของอำเภอแม่แตงนะคะ นั่นก็คือ Diamond Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่เครื่องบินสุดฮิตนะคะของอำเภอแม่แตง ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเช็คอินที่นี่กันค่ะ จุดจำหน่ายบัตรสำหรับการแลกเครื่องดื่มนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 120 บาทนะคะ สามารถแลกเครื่องดื่มได้ 1 อย่างหรืออาจจะเป็น snack box ก็ได้นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
เราก็กำลังจะขึ้นไปยังตัวเครื่องบินกันนะคะ ซึ่งเครื่องบินที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นรุ่น Airbus 330 ค่ะ เครื่องใหญ่ทีเดียวนะคะ เราก็จะมารับออเดอร์ที่เราได้สั่งเรียบร้อยแล้วกันบนนี้เลยค่ะ
20
จากนั้นก็เดินไปเลือกที่นั่งภายในเคบินห้องผู้โดยสารได้ตามสบายเลยนะคะ ซึ่งก็มีที่นั่งให้เลือกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ สำหรับ vlog นี้ไมค์ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และคอยติดตาม vlog หน้านะคะ ว่าไมค์จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดเชียงใหม่อีก ถ้าเพื่อนๆชอบ vlog นี้ของไมค์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับทุกการแจ้งเตือนจากไมค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ